TokuBro
เพื่อนคุยเรื่องโทคุ
Talk a Bro
พูดคุยหลังดู Kamen Rider เซเบอร์ตอนที่สิบสาม
เกิดกลับมาแล้วตอนที่สิบสาม
วายวายลงคลิปช้า
<laughs>
วายลงคลิปช้าเลยตอนนี้
เราติดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะ
มีคนย้ายบ้านครับ
ไม่ไม่ได้ย้าย
มีคนย้ายบ้านครับ
แต่งบ้านแต่งบ้านเฉย
แต่งบ้านแต่งบ้านนะก็เลยมีปัญหาอัดช้าเลย
เออกลายว่า
แต่เรามากันแล้ว เรามากันแล้วตอนนี้
ไม่ไม่พลาด
เออ
ไม่พลาดอยู่แล้ว แล้วตอนที่สิบสามเนี่ยเข้มข้นซะด้วยให้ตายดิ
เอ้ ย
โอ้โห
ดราม่ากำลังก่อตัว
เรียกว่าดุเดือดเลือด พล่าน
ก๊อปสโลแกนเข้าไปอีก มา
<laughs> มา
เริ่มกันเลยดีกว่า คุณเกรตตอนสิบสามนี้เรามีอะไรบ้าง
แล้วนี่ นี่เลยนะตอนสิบสามเนี่ยจากตอนที่แล้วเนี่ยคือเคนโตะโดนคาลิเบอร์ฟันชุด combo หนึ่งชุดโป๊ะปับโป๊ะปับตับตับตับแล้วก็นอน อ้า อยู่ที่พื้นใช่ไหม
ครับ
พอเปิดตอนมาเนี่ยทุกคนเนี่ยนั่งประชุมกันอยู่ในห้องพวกมันกำลังจะเปิดประตู ไปสู่ Wonder World ให้ตายดิ แล้วเขาก็ไอ้ไดชินจิเนี่ยก็บอกว่าตอนเนี้ยมีเสาห้าเสาแล้ว แล้ว Wonder Light Book ทั้งห้าเล่มเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างเสานั้นขึ้นมาห้าเสาที่อยู่ในเมืองตอนนี้ แล้วทุกคนเนี่ยก็บอกว่า ดาบสุดท้ายเนี่ยที่ยังไม่ถูกเปิดผนึกเนี่ยก็คือดาบสายฟ้าอิคาซึจินั่นเอง
ซึ่งตอนนี้ดาบสายฟ้านั้น แตกอยู่
นอนอยู่นั่นเองก็คือทุกคนตอนนี้เนี่ยโทมัสเนี่ยเอาเคนโตะ กลับมานอนที่บ้านไอฐาน Southern ไอ Northern Base
สรุปก็คือยังไม่แตกนะฮะ
อ่าคือนอนแบบนอนหมดสภาพเลยแล้วให้เมจังเนี่ยไปเฝ้า
ครับผม คุณโอคามิก็พูดว่าตอนนี้มีสองทางที่จะเปิดประตูผนึกสุดท้าย ซึ่งก็คือ หนึ่ง ต้องใช้ดาบอิคาซึจิกำจัดเมกิโดเพื่อคลายผนึก
หรือสองเนี่ย คือต้องใช้ดาบคุรายามิ แทนดาบอิคาซุจิในการเปิดผนึกนั่นเองคุณโอกามิเนี่ยก็บอกว่าจากที่ดูเนี่ยชื่ออะไรนะคามิโจเออคามิโจเนี่ย
มิโจ
จะต้องเป็นคนเดินไปจัดการ แน่นอน
ไปจัดการเจ้าเมกิโดตัวนั้น
เขาจะเขาไม่เขา ไม่รอแล้วเคนตงเคนโตะกระจอกเสียเวลา
เดี๋ยวทำเอง
ลงมือเองดีกว่า แต่ก่อนหน้าที่ที่ทุกทุกคนเนี่ยจะออกไปสู้กับคาลิเบอร์เนี่ยเพื่อที่จะเอาดาบมารักษาเคนโตะเนี่ย โทมัสเนี่ยบอกว่า ผมผมจำได้แล้วเมื่อสิบสิบห้าปีก่อนอ่ะ มันก็เคยมีหกเสาเนี่ยขึ้นขึ้นมาแล้ว
เออเหตุการณ์ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
กลายเป็นว่าโทมัสเนี่ยจำเรื่องราวในอดีตได้หมดแล้วเรียบร้อยความทรงจำ
กลายเป็น
ฝากกลับคืนมา
จำกลับมา
แล้วหลังจากที่ทุกคนเนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยเจอแล้วคามิโจเดินมาแล้วอย่างเท่ๆใส่ถุงมือข้างหนึ่งเดินมาแล้วแกน่ะ ฉันจะแก้แค้นให้กันตัวเองกลายเป็นลินทาโร่กับโทมัสเนี่ยวิ่งเข้าไปซัดกับแคลิเบอร์แล้วตุบตับตุบตับตุบตับคามิโจก็ได้บอกบอกกับพวกโทมัสว่าพลังของพวกแกน่ะสู้กับฉันไม่ได้หรอกตับตับแล้วลินทาโร่และโทมัสเนี่ยก็กลิ้งอยู่กับพื้นคือคือมันจะตายแล้วแหละสองตัวเนี่ย คือใกล้แล้ว
ไม่ไหวแล้วหมดแรงหมดแรงแล้ว
คามิโจ เฮ้ยเบื่อแล้วต้องจบเกม ปล่อยท่าไม้ตายมาแล้วยิงมามังกรห้าหัวพุ่งมาแล้ว แต่อยู่ดีก็มีกำแพงอิฐเนี่ยโผล่ขึ้นมากลายเป็นน้องเลนกับคุณโอกามิเนี่ยโผล่ช่วยพอดีโอ้โถเราตายไปได้พระเอก
เออ นึกว่าจะตายซะแล้ว
แล้วทุกคนก็ยืน ยืนสี่คนเลยนะเป็นบอยแบนด์คุณโอกามิเนี่ยก็บอกกับคามิโจว่าจบนี่นะฉันมีเรื่องจะถามคุณอีกเยอะเลยคุณคามิโจ ต้องเคลียร์กันหน่อย มีปัญหาอ่าแล้วหลังจากหลังจากที่สู้กันเนี่ย ก็สู้ไม่ได้เพราะเขาเก่งเกินไปคุณคามิโจเก่งเกินไป
เขามีพลังของเจ้าดราก้อนไม่ไหว
เออแต่ว่าในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังพลาดท่าแล้วหมอบกระแตตุ๋ยกันทุกคนแล้วโอมะกำลังจะโดนดาบคุรายามิฟาดแล้วทันใดนั้นเอง
แต่สับ
ทันใดนั้นเอง
ทันใดนั้นทันใดนั้น เกิดอะไรขึ้น
เคนโตะวิ่งออกมากันดาบ้
โอ
โดนฟันเต็มๆเอ
เออ
อ นอนอยู่ที่พื้นนั่นเองครับ
อันอันอันนี้คือโดนฟัน <laughs> เสียงนี้คือโดนฟัน
ช็อตช็อตช็อต
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลังจากที่เคนโตะเนี่ย วิ่งมารับดาบให้ทุกคนใช่ไหม แล้วนอนนอนเกือกกิ้งอยู่กับพื้นเนี่ย
ครับ
คุณคามิโจเนี่ยก็ ฟันเมกิโตทิ้งไปแล้วอ่ากลายเป็น แท่งแสงสีม่วงเนี่ยพุ่งขึ้นฟ้า
อืม
อืมแล้ว เสาทุกเส้นเนี่ยปล่อยคลื่นออกมาชนกันตรงกลางปั๊บกลายเป็นหนังสือแล้วนะ
ครับผม
หนังสือแล้ว <laughs> โซอัสมันยืนขำ
สวัสดี โอ้คนนี้
แบบ เป็นฉากหนังสือลอยแบบยังปริศนาแล้วก็หนึ่ง <laughs> ผมงง
ดมกาวมา
เป็น เขาเอ่ออาจจะใกล้ตายแล้วหรือเปล่าก็แบบ ขอเป็นที่จดจำหน่อย
เติมมาเยอะ
นั่นเองดิตาโร่นี่คานมาแล้วเนื่องจากแผลเก่าเคนโตะ
อ๋อ
<laughs> ทำไมคุณถึงมาไม่นอนพักลูกปะโถเคนโตะหันมามองก็เราเป็นครอบครัวกันไง
เออ
เออ มีการเล่นคำคืนด้วยสวนไปหนึ่งดอกแล้วทุกคนเนี่ยก็ยืนกันแล้ว แบบ เราเราสู้ไม่ได้ โทมะวิ่งมา คุณน่ะแข็งแกร่งได้นะเพราะว่าคุณบอกว่าคุณทิ้งทุกอย่างไปหมดแล้วคุณถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้แต่แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ ผมน่ะ ผมมีเพื่อนถึงอยากแข็งแกร่งยังไงเล่า
เออ
จากนั้นเนี่ยหนังสืออ่าพจนานุกรมที่อยู่ที่ Northern Base เนี่ยก็ส่องแสงออกมา
ทาดา
แล้วก็บินมาแล้วฟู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 เข้ามือมา
เปาะเธอ
ได้ไอเทมใหม่ Dragonic Knight นั่นเอง
อืมพลัง สุดแข็งแกร่ง
แล้วเขาก็แปลงร่างเป็น Dragonic Knight สุดเท่
เท่จริงเท่จริงอันนี้ยอมรับ
แต่ว่าเนี่ยพอเขาแปลงร่างเสร็จเนี่ยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
กระจกแตก กลับมาก่อน
คนละเรื่อง
แล้วคุณคามิโจเนี่ยไม่รอช้า ซัดท่าใส่ก่อนเลยยิงไอ้ท่าที่เป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวยิงใส่โทมาละ
อืม
โทมาไม่ต้องขยับแขนปล่อย ปล่อยออร่าไฟสะท้อนกลับไป แข็งแกร่ง โทมาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้โทมาก็เดินไป เพราะว่าฉันน่ะมีทุกคนอยู่
เอ้ยพลังมิตรภาพสำหรับตอนนี้
แล้วต่อฉากเนี่ยตัดฉากให้ทุกคนตะโกน โทมา โทมา
เนี่ย โทมา
โทมา โทมา โทมาก็หยิบหนังสือ Brave Dragon ขึ้นมาใส่เข้าไปในที่ข้อมือของเขานั่นเอง ใส่เข้าไป อาโตเป็นโต
ตึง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 
แล้วก็พ่นไฟใส่คาลิเบอร์ไป คุณคามิโจ
อ่า
รอฉันก่อนเถอะฉันน่ะ อีกไม่นานฉันก็จะได้ความจริงมาแล้วแล้วก็กลายเป็นลูกกลมๆแล้วบินขึ้นฟ้าไป
คามิโจเป็นอะไรกับความจริงครับ
เขาคือผู้หาความจริงนั่นเอง แต่โทมัสเนี่ยมีเหรอที่ได้ร่างใหม่เขาจะยอมปล่อยให้คุณคามิโจหนีไปได้ ไม่มีทาง
อืม
เขา summon มังกรแล้วบินตามไปด้วยเพลง summon สุดเท่ยาวสุดๆไม่รู้ว่า summon มังกรมาขี่ทีเนี่ยมันต้องเสียงนานขนาดนี้ไหม
เล่น ดี เอ็กซ์ ก็คงเบื่อ
แล้วก็บินตามไป แล้วก็ตุ้มคามิโจตาย
โอ
ระเบิดตุ้มหลังจากที่จัดการกับคุณคามิโจได้เนี่ย
้
โทมาลงมาวิ่งลงเนี่ย อยู่ อยู่ไหน อยู่ไหน ว้าวอยู่ไหน คือเขาหาดาบคุรายามินั่นเองเพราะเขาต้องการดาบคุรายามิเนี่ยเพื่อไปรักษาเคนโตะไม่ให้เคนโตะตาย
อืม
สุดท้ายเนี่ยกำลังหาอยู่เลยกำลังงุ่นง่าเลยหาไม่เจอหาไม่เจอ คุณนายจริงๆมาโทมะ เคนโตะ <laughs> แล้วก็วิ่งไป <laughs> โอ้เคนโตะ วิ่งไปปุ๊บเคนโตะนี่นอนละนอนนอนแบบหน้าแนบพื้นแต่ว่ามี
แจก
มีออร่าม่วงๆเนี่ยออกมาจากตัวแล้วออกมา
อืม
วูวูวูแล้วไปคุยกันโทมัสบอกเคนโตะเคนโตะ ลูน่าน่ะ ยังมีชีวิตอยู่เคนโตะ
อืม
เฮ้ย
บอกอะไรกัน
เพราะว่าตอนที่หนังสือ Dragonic Knight ลอยมาเนี่ยโทมัสและเคนโตะเนี่ยได้ยินเสียงของลูน่า นั่นเอง
เออ
เรื่องออกมา โทโทมัส
ยืนเป็นผี
มีเป็นผีโทมัสรับพลังไป
เอาไปสิ
อะไรอย่างนั้นเนี่ยเคนโตะก็ได้ พูดบอกลากับทุกคน โทมัส ช่วย
เจอกันโลกหน้า เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
<laughs> ฉันขอไปฝึกกับท่านเจ้าพิภพก่อนนะ
ปัชวิง
ฉันกลับแล้วฉันคือซุปเปอร์เคนโตะไงล่ะ
ว้า
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเคนโตะเนี่ยได้สั่งเสียโทมะบอกว่า <coughs> โทมะ
ฝากไปลบประวัติค้นหาใน Google ด้วย อ่าไม่ใช่
ก็แย่ บอกว่า
<laughs>
โทมะช่วยโลกใบนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็
จากนั้นเขาก็
ลงมานอนโอ้โหเหมือนเหมือนร้อนอ่ะเหมือนร้อน
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้ความมืดความมืดแล้วลุกขึ้นมาตาแดง ตาย
ตายไปอย่างนั้นเลย
กลายเป็นควัน โดนธานอสดีดเคนโตะกลายเป็นฝุ่น แล้วคนก็ เคนโตะตายแล้ว
โอ้
จบอย่างนั้นเลยตอนที่สิบสาม
จับก็ปักอยู่โง่ๆอย่างนั้นเลย
เออดาบปักอยู่กลางพื้นอ๋อใช่แล้วก็ตอนที่ตอนที่จบแล้วเนี่ย เราจะเห็นดาบคุรายามิปักอยู่ที่พื้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราจะเห็นเคนโตะเนี่ยเป็นภาพเคนโตะตาแดง
เ
เป็นภาพเคนโตะตาแดงแล้วคุรายามิก็
ไม่ค่อยกิน
อืม เหมือนประมาณว่า กินวิญญาณเคนโตะไปหรือเปล่า
อืม ก็เป็นตามที่ทฤษฎีที่ใครหลายๆคนตั้งเอาไว้นะฮะ
อืมหรือว่าอีกสักสามสี่ตอนเนี่ยจะกลับมาเป็นเคนโตะเดินถือดาบคุรายามิมาหานั่นเอง
อืมแล้วก็บอกว่าโทรมาฉันมาล้างแค้นแกแล้ว
ข้าคือพ่อของเจ้าโทมะ
และฉันจะไปค้นหาความจริงกับคุณคามิโจยังไงล่ะ
<laughs> ก็ เคนโตะนายยังไม่ตายเหรอฉันน่ะ จะไปหาความจริงยังไงล่ะโทมะให้ตายสิ <laughs> โทมะไม่นะเคนโตะมันบ้าไปแล้ว
ไปหาความจริงคนหนึ่งแล้วโว้ยโว้
จบไปแล้วตอนที่สิบสาม
จบไปละจบละ
ว้าว
กองไว้ตรงนั้น
<laughs>
มาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างตอนต่อไปนี่มีอะไรบ้าง
ในตอนต่อไปเนี่ย ทุกคนบอกว่า เคนโตะเป็นนักดาบที่ยอดเยี่ยม
และรินทาโร่ก็ได้ร่างใหม่ของเขา ร่างใหม่ของเขา
เป็นคิงไลออนเซนกินั่นเองในที่สุดพระเอกของเราก็ได้ร่างอัปเกรดกับเขาจนได้
อืม พระเอก ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆ
<laughs> แปลว่าเล่มของรินทาโร่เนี่ยน่าจะเป็นอีกเล่มหนึ่งเล่มใหญ่อีกเล่มหนึ่งที่อยู่ที่ Northern Base นั่นเอง
นั่นนะก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงกัน
ใช่แล้วสำหรับตอนที่สิบสี่นั่นเอง
เอ้ยแต่สำหรับตอนนี้นี่เห็นเขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเพลงปิดอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่แล้วครับผมคือจาก
ที่บอกว่าจากตอนแรกนี่ทุกคนวิ่งเล่นด้วยกัน
ใช่ไอฉากฉากที่เป็นแบบทุกคนวิ่งซ่อนหากันเนี่ยจะกลายเป็นว่าเคนเคนโตเนี่ยเดินอยู่คนเดียวแล้วก็เอามือบ้องหูแล้วก็แบบเพื่อนอยู่ไหนนะ
เดินหาความจริงอยู่คนเดียว
ฉันจะไปหาความจริงแล้วคุณคามิโจอยู่ที่ไหนกันนะ เอ๊แต่เขาจริงๆคือเหมือนเป็นเคนโตเนี่ยได้จากเพื่อนไปแล้วแล้วหาเพื่อนไม่เจอนั่นเองอยู่คนเดียว
อืม อยู่โลกวิญญาณนะฮะ รอคนชุบชีวิตแล้วก็กลับมาเป็น โกส
ต้องไปตามหาไอคอนก่อน ก็จบกันไปสำหรับ Talk a Bro ตอนที่สิบสามนั่นเอง
จบไปแล้ว จบไปแล้ว
จบด้วยกันไป
จบจบจบไปสลายตัวสลายตัว ชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์แชร์และ
กดแชร์
subscribe ด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับตุ้งแหน่งตุ้งแหน่งตุ้งแหน่ง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
ครับผม และวันนี้พวกเราสองคน TokuBro ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สลายตัว